สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nymph Magician นะคะ พบกับไซอีกแล้ว วันนี้ไซจะชวนเพื่อนชาวราศีเมษนะคะ มาเปิดไพ่ในหัวข้อที่ว่าโชคใหญ่อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ภายใน สามสิบ วันนี้นะคะ พลังงานในคลิปนี้ก็จะเป็น Timeless นะคะ ถ้าเพื่อนๆเปิดมาเจอคลิปนี้นะคะ ก็มาลุ้นไปด้วยกันว่า สามสิบ วันนี้จะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นกับเพื่อนๆบ้างนะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของพลังงานความรักนะคะ การงานการเงินสุขภาพก็ได้ The Death The Death เป็นพลังงานของการ จบการได้เริ่มต้นใหม่นะคะ ไม่ว่าเพื่อนๆจะเคยมีปัญหาอะไร มีความทุกข์ใจแค่ไหนในช่วงที่ผ่านมานะคะ ปัญหานั้นมันจะจบลงนะคะ และก็เพื่อนๆจะได้เริ่มต้นใหม่นะคะ ได้เริ่มต้นใหม่ ได้เริ่มทุกอย่างใหม่ บางคนได้เริ่มงานใหม่นะคะ นี่ขึ้นมาเลยประกอบกัน หนึ่งไม้เท้า การได้เริ่มต้นใหม่ การได้เจออะไรใหม่ๆ มีไฟใหม่นะคะ ก็มีโอกาสสูงนะคะ ที่เพื่อนๆของเราจะได้เริ่มงานใหม่ ได้งานที่ดีกว่าเดิม ได้งานที่เราคาดหวังไว้กว่าเดิมนะคะ อืม แปดไม้เท้า ชีวิตมันดีขึ้น มันไต่ระดับในแบบว่าดีขึ้นนะคะ ปัญหาเดิมๆมันจบไปนะคะ ชีวิตดีขึ้น The Strength คุณสามารถที่จะควบคุมชีวิตของคุณได้มากยิ่งขึ้น เมื่อก่อนคุณอาจจะมีอะไรควบคุมคุณก็ไม่รู้ แต่ตอนนี้คุณจะสามารถควบคุมชีวิตของคุณได้มากขึ้นนะคะ เพื่อนๆชาวราศีเมษ เจ้าชายถือไม้เท้า คุณมีพลังใจใหม่ มีเป้าหมายใหม่นะคะ มีไฟใหม่แล้วกัน คือคุณเริ่มมีจุดหมายที่แน่นอนให้กับชีวิตมากยิ่งขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นจากหน้าไพ่แล้วนะคะสำหรับเพื่อนๆชาวราศีเมษของเราเนี่ย เป็นเหมือนกับพลังใจแล้วกันนะคะ เป็นเหมือนกับ ดวงชะตากำลังปรับทิศทางให้มันดีขึ้นนะคะ ปัญหาต่างๆที่เคยเกิดขึ้นมันจะจบลง แล้วก็จะมีการกำเนิดใหม่ เริ่มต้นใหม่นะคะ คุณจะเห็นแสงสว่างใหม่ๆในชีวิตของคุณ จะสามารถกำหนดชีวิตของคุณได้นะคะ นี่คือโชคใหญ่ที่ เเหมือนกับดวงชะตากำลังพลิกผันแล้วกันนะคะพลิกผันพลิกฟื้นไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ สำหรับเพื่อนๆชาวราศีเมษของเรา การทำนายในวันนี้นะคะก็จะเป็นแค่ดวงรวมพลังงานรวมภาพรวมไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใครคนใดคนหนึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอให้ฟังเพลินๆกันไปนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณจริงๆสำหรับคนที่ผ่านมาเจอคลิปของช่อง Nymph Magician ช่วยกดติดตามกด Subscribe คอมเมนต์ดีๆที่มีให้การใส่ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆมากๆเลยค่ะ